อย่างแรกที่ทุกคนต้องรู้ก่อน reroll 1 ID ของคุณต้องไปถึง 1-4 ก่อน พอมาถึง 1-4 ตัวเกมจะให้คุณตั้งชื่อ หลังจากการตั้งชื่อก็จะมีการสุ่มกาชา การันตี 10 roll แรก การันตี 5 ดาว 1 ตัว ต่อมาเป็นกาชา มันจะมีทั้งหมด 20 roll ก็จะมีตู้ของมาโดกะ กับตู้ของอิโรฮะ แล้วก็ตู้ปกติเลย อันนี้เป็นกุญแจ รวมทั้งหมดก็ 30 roll มี 10 roll แรกที่แค่การันตี อีกสัก20 roll ที่เหลือไม่ได้การันตี หลังจากคุณสุ่มกาชาจนพอใจแล้ว เรารู้สึกว่าคุณไม่ได้ในสิ่งที่คุณต้องการ ก็ทำการรีไอดี กดตรงนี้สี่เหลี่ยม กดตั้งค่า กด delete account delete yeah โอเค โอเค มอมันขึ้นตรงนี้ใช่ไหม มันแปลว่าคุณสามารถกดข้ามบทคำสอนทั้งหมดเลย ไปโผล่อีกทีก็คือหลัง 1-4 ไปถึงหน้ากาชาเลย ก็คือจบแค่นั้น แย่ไป อย่า skip แต่ผมพูดก็ยาวประมาณ 2-3 นาทีอ่ะ เพราะมันต้องตรงนี้มันไม่มีปุ่ม skip ไง มันถึงหน้ากาชาถูกปะ แล้วคุณก็ไปนั่งกด login รายวัน แล้วคุณก็สุ่ม 20 roll แล้วก็จบ ก็เอาให้ได้สัก2ทอง 3ทอง เอาแล้วแต่คุณ ว่าคุณจะเอาใคร 10 roll แรกมันการันตีทอง การันตีแน่นอน ใครก็ได้ 5 ดาว ซึ่ง 5 ดาวในเกมนี้มันจะมี 3 ตัวที่มันขึ้น top form เลยนะ มีอิโรฮะ มาโดกะ แล้วก็โฮมุระจังเนาะ 3 ตัว แต่ก็ใช่ว่า 5 ดาวที่เหลือไม่เก่ง มันขึ้นอยู่กับแรงอวยคุณว่าคุณอวยใคร อาจจะเป็นยาจิโยะ ซูรุโนะ หรือมิคุนิ แล้วแต่คุณอ่ะ คุณอวยใครคุณก็คนนั้นอ่ะ แต่ผมพูดแนะนำก็คือแค่นั้นแหละ แต่แค่ว่าอีก3คนข้างบนมันโฮมุระกับ ฮิโรอะแล้วก็มาโดกะมัน top form แค่นั้นเอง คนน่าจะชอบกันเยอะ <laughs> ก็รีไอดีมันมีแค่นี้ คุณกดเข้ามาแล้วคุณไม่พึงพอใจอะไรคุณก็กด delete เขา ใน 30 roll แรกอ่ะ